สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือ พาทำกิ๋นแซ่บเจ้า เมนูกับข้าวเหนือวันนี้ก็ได้เป๋นเมนูลาบหมูคั่ว เมนูนี้เป๋นเมนูตี้ทำง่ายแล้วก็ลำแต๊ๆ เลย มาเจ้า เฮามาเริ่มทำกั๋นเลย ก่อนอื่นก็ไปต้มในส่วนของเคียงในก่อนนะเจ้า พอต้มเคียงในทิ้งไว้แล้วก็มาคั่วในส่วนของพริกนะเจ้า น้องก็จะบ่ได้ซื้อพริกลาบมาทำนะเจ้า น้องก็จะทำในส่วนของพริกเอง น้องก็จะใจ๊พริกป่นแล้วก็จะตำมะแข่นกับหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะเจ้า เอาลงไปคั่วก่อนแล้วก็ใส่ในส่วนของจิ๊นหมูบดลงไป จิ๊นหมูก็บ่ได้ลาบเองนะเจ้า ก็ซื้อในส่วนของจิ๊นหมูบดมาแล้วก็ใส่เลือดลงไปเพิ่มนะเจ้า เพื่อหื้อจิ๊นหมูเปิ้นแดง แล้วก็เอามาคั่วรวมกั๋น พอทุกอย่างเข้ากั๋นแล้วก็มาปรุง น้องก็จะใส่เกลือกับผงนัว ก็จะใส่แค่นี้เลยนะเจ้า พอใส่เครื่องปรุงครบแล้วก็มาคนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นนะเจ้า แต่ละตี้ก็อาจจะทำบ่เหมือนกั๋น บางคนเปิ้นก็จะลาบจิ๊นหมูดิบแล้วก็เอามาคั่ว แต่วันนี้น้องบ่ได้ลาบจิ๊นนะเจ้า พอดีอยากกิ๋นลาบหมูคั่วก็เลยทำแบบนี้เลย ถ้าใผอยากทำต๋ามก็สามารถทำต๋ามได้เลยนะเจ้า พอทุกอย่างเริ่มเข้ากั๋นดีแล้วก็มาใส่ในส่วนของเลือดลงไป เพื่อจะหื้อเปิ้นข้นๆ นะเจ้า แล้วก็มาใส่ในส่วนของเคียงใน เคียงในน้องก็ได้ซอยเรียบร้อยแล้ว ลาบหมูคั่วก็เป๋นอาหารของทางภาคเหนือ คนทางภาคเหนือจะนิยมกิ๋นกั๋นขนาดเลยนะเจ้า ยิ่งถ้าใส่เคียงในลงไปนักๆ นี่ยิ่งลำ ถ้าจะหื้อง่ายนะเจ้า เวลาทำลาบหมูคั่ว หื้อซื้อพริกลาบมานะเจ้า ใส่พริกลาบลงไปสะดวกสบายขนาดเลยเจ้า แต่วันนี้น้องบ่ได้ซื้อ น้องก็จะคั่วพริกเอาเองเลย เหมือนตี้น้องเยียะต้นคลิปเลยนะเจ้า แต่ละตี้ก็อาจจะทำบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า บางตี้เปิ้นก็จะใส่ผักไผ่ลงไป แต่เวลาลาบหมูคั่วน้องจะบ่ใส่ผักไผ่นะเจ้า บ่เหมือนตี้เฮาลาบหมูดิบกิ๋นนะเจ้า จะต้องลาบผักไผ่ใส่ตวยต๋อนตี้เฮาลาบจิ๊นหมูนะเจ้า พอเคียงในสุกได้ประมาณนี้แล้วก็มาปิดท้ายด้วยต้นหอมกับผักชี แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็ลำแต๊ๆ เลย ถ้าใผอยากทำต๋ามก็สามารถไปทำต๋ามได้นะเจ้า เมนูนี้คนทางภาคเหนือนิยมกิ๋นกั๋นขนาดเลย ลำแล้วก็ทำง่ายแต๊ๆ เลยเจ้า ถ้าใผตี้ดูคลิปนี้อยากเอาไปทำต๋ามก็สามารถเอาไปทำต๋ามได้ ในแบบของน้องนี่ทำง่ายแล้วก็ลำแต๊ๆ เลยเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องได้ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาหื้อได้ดูได้ชมแหมเน่อเจ้า ขอบคุณทุกคนตี้ฮับชมคลิปเจ้า